คือจริงๆเป็นคนที่ชอบกินมาก เคยเดินทางไปต่างประเทศ อย่างเช่นไปมาเลไปสิงคโปร์อย่างเงี้ย ไปเช้าเย็นกลับ เวลาการกินทุกอย่างรวนหมด น้ำหนักขึ้นมาเกือบยี่สิบโล คือเศร้ามากจริงๆเป็นคนชอบดูแลตัวเองอะแล้วมันขึ้นมายี่สิบโล ก็เลยแบบรู้สึกเออ fail หรือเปล่าทำไมเราแบบไม่เราไม่ได้ดูเหมือนเดิม เราไปดูรูปเก่าๆก็รู้สึกว่าเออคนเดิมมันหายไปไหนอะไรเงี้ยรู้สึกเศร้าเหนื่อยง่าย คือหงุดหงิดจะกินอะไรก็กินเยอะมาก ซื้อเสื้อผ้าก็ซื้อใหม่เรื่อยๆตลอดเพราะมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ คือที่รู้จักกับ UM Clinic ได้เพราะมีเพื่อนแนะนำค่ะ เขาได้แจ้งว่าทางเนี้ยค่ะเป็น specialize ด้านการสร้างโปรแกรมให้แต่ละบุคคล ก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจดีนะ เพราะว่าเราลองมาหลายอย่างแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ เราเลยรู้สึกว่าคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราที่นี่ก็คือว่าเขา customize ให้เหมาะสมกับร่างกายเราจริงๆ ก็เลยเออลองมาดูค่ะ สูตรที่ UM Clinic เลือกมาให้แล้วก็ customize ให้เจนนะคะ ก็คือสูตร UM Weight Loss Booster ค่ะ เคยน้ำหนักเอ่อเจ็ดสิบ กว่า คือ fat เยอะมาก เปอร์เซ็นต์ fat สูงมากในร่างกาย ก็ลดลงมาเป็น สิบ โลเลยค่ะ ก็ค่อนข้างพอใจมากๆ
โอ้ยน้องเจนสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
โอ้ยเป็นไงสาวไซส์ S ของพี่
happy มาก
เจนนี่เป็นความภาคภูมิใจของพี่นะ ตอนนั้นไซส์อะไรนะ
ค่ะ เพราะนั้นไซส์ L เอ็กซ์ แอล บางที
เออตอนนี้เห็นแล้วแบบโอ้ยคือภูมิใจ <laughs> เอออย่างที่พี่บอกอะถ้าเจนมาทำแบบสม่ำเสมอ
ค่ะ
สัปดาห์ละครั้งอย่างเงี้ยอย่างที่เรามีวินัยมาทำอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
มันก็จะแบบเห็นผลชัดเจนขึ้นเลยไงใช่ไหม
ก็เห็นจริงๆเลย
อืมก็เพราะสูตรอ่า UM Weight Loss Booster อะมันจะมีตัวส่วนผสมที่ทำให้ตับอ่ะมันทำงานได้ดีขึ้นไงแล้วก็มันขับไขมันส่วนหนึ่งด้วยเออมันก็เลยทำให้ไขมันเกาะตับอะดีขึ้นด้วย
ค่ะ อืม ดีเลยค่ะ สุขภาพดีด้วยแล้วสวยขึ้นด้วย
งานวันนี้พี่จะพาหนูไปข้ามก้าวผ่านอีกไปเป็นผู้หญิงไซส์ เอ็กซ์ เอส กันดีกว่า
โอเคยินดีเลยค่ะ
เออ
พี่แนนที่บอกว่าเอ่อต้องออกกำลังกายควบคู่ไปเนี่ยค่ะ มันจำเป็นจริงๆไหมคะ
ก็จำเป็นสิถ้าเวลาทำสูตร UM Weight Loss Booster แล้วอะคือถ้าเราออกกำลังกายอย่างเงี้ยมันจะเห็นผลชัดเจนอย่างที่น้องเจนทำไงโอเคก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะเหมือนเดิม
โอเค ได้เลยค่ะ นี่รู้สึกเลยนะคะเนี่ย
พอวิตามินมันวิ่งใช่ไหม
ใช่
เออมันจะเข้มข้นนิดนึงไง
รู้สึกเลยอืม
นี่แหละของเขาดีเราก็ต้องรู้สึกได้ <laughs>
จริงๆอ่ะทุกคนก็คือเนาะควรจะรักในตัวตนของเราแหละแต่จริงๆพอเราผอมลงเนี่ยความคล่องตัวหรือความแบบเวลาเราใส่อะไรแล้วมันมั่นใจขึ้นมันก็มีผลต่อการใช้ชีวิตเหมือนกันนะคะก็จริงๆก็คืออยากจะให้รักตัวเองในความเป็นตัวเองแหละแต่ถ้าเป็นตัวเองที่ดียิ่งขึ้นเข้าไปอีกก็จะเยี่ยมเลยค่ะ
UM Clinic TheExclusiveHealth